สวัสดีค่ะทุกคนพบกับเรา BannSaendeeGarden อีกครั้งนะคะ วันนี้มาเติมปุ๋ยให้องุ่นกันจ้า เติมดินให้เขาค่ะ เพราะว่าวันนี้เราได้เปลือกปู เปลือกหอย เศษเปลือกปูนะคะ กระดองปู แห้งสนิทดีแล้ว เราก็เลยจะเอามาผสมกับดินให้กับเจ้าองุ่นกันค่ะทุกคน อัตราส่วนไม่ได้ตายตัวนะคะ เราก็ผสมดินกับแกลบอย่างละอย่างละเท่าๆกันแต่อย่างละเท่าๆกัน วันนี้เอามาอย่างละกะละมังเพื่อให้เพียงพอกับแล้วก็ใส่เปลือกปูที่เรามีคลุกเคล้าผสมกันได้เลย หรือเราจะโรยหน้าก็ได้นะคะ อันนี้เป็นเศษเปลือกปูกระดองปูไม่ถนัด ไม่ถนัดคลุกเคล้ามือก็จะได้ปุ๋ยแร่ธาตุในนี้
ด้านหลังที่เห็นเดินผ่านไปผ่านมาแวบๆนั่นน้องสาวเรานะคะ นั่นก็ยูทูบเบอร์เหมือนกันค่ะ <laughs> กำลังทำคลิปสวนเขาเลย เราก็คลุกเคล้าอัตราส่วน เอ้ย คลุกเคล้าวัสดุผสมให้เข้ากันดี คลุกเคล้าให้เข้ากันเป็นเนียนเป็นเนื้อเดียวกัน เราไม่ได้ขุดลงไปข้างล่างนะคะ กลัวจะชนรากเขานะคะองุ่นก็กระเทือนกลัวเขากระเทือน เราก็เลยเลือกที่จะเติมวัสดุลงไปเลย แบบนี้ค่ะ เติมลงไปแทน เขายุบตัวลงนะคะ ทีแรกเขาก็เต็มเต็มอิฐบล็อกเลยนะคะ อันนี้เขาก็ยุบลงไปก็เราก็เติมข้างบน สามารถเติมเป็นเศษอาหารอะไรก็ได้นะคะ แต่ว่าเราไม่ใส่เป็นเศษอาหารสดเพราะว่ามดเยอะ มดจะมากินรากองุ่นนะคะ
เราใช้เป็นดินจากขี้เถ้าเตาเผาถ่าน แล้วก็เป็นเศษถ่านป่นนะคะ ทุกคนเขาระบายน้ำดี เสร็จเรียบร้อยค่ะ คุมหญ้าให้สักหน่อยก็ได้ มีเศษหญ้าเอาหญ้ามาคุม มีเศษฟางก็คุมฟางได้นะคะ นี่เสร็จเรียบร้อย เราก็จะใช้น้ำจากบ่อเลี้ยงกบรดเข้าไปเลยจ้า ได้ปุ๋ยไปเต็มๆ วันนี้เราล้างบ่อกบค่ะทุกคน ล้างวันเว้นวันนะคะ อืม เพียงพอแล้ว แค่นี้ก็โตวันโตคืนแล้วค่ะทุกคน รดน้ำกบ อย่างน้อยเขาก็ได้น้ำจากปุ๋ยก็วันเว้นวันเหมือนกัน สำหรับ องุ่นของเรา แล้ววันนี้เรากำลังจะทำค้างด้วยนะคะยังทำค้างไม่เสร็จกำลังจะต่อค้างให้เขาเลื้อย เนี่ยค่ะ องุ่นเรามีแค่สองต้นเองค่ะทุกคน ตัวนี้เป็น Manicure Finger นะคะ ตัวนั้นเป็น White Malaga White Malaga ยังไม่ได้โตมากเพราะว่าหนอนกินใบเยอะ แล้วก็ไม่ได้ฉีดยาด้วย ยังไม่ได้คุมโรงเรือนให้เขาเลย เสร็จเรียบร้อยกับการเติมดินแล้วก็เติมวัสดุนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปเอามาเติมอีกต้นนั้นให้ อันนี้เป็นกากปูนะคะ อันนี้ดินที่เท่าเตาเผาถ่าน
วัสดุสำหรับน้ององุ่นเราเติมทุกครั้งที่ดินเขายุบลงไปนะคะ หาอะไรได้ก็คือเอามาเติมทั้งหมดเลยค่ะ
เป็นการเพิ่มแร่ธาตุในดินได้ดีมากๆนะคะทุกคนสำหรับการเติมชั้นวัสดุแบบนี้ เราก็จะได้มีปุ๋ยอินทรีย์วัตถุในการเจริญเติบโตดีๆ สร้างธรรมชาติให้หลุมผัก เพราะว่าปกติแล้วธรรมชาติบ้านเราไม่มีดินที่ร่วนซุยแบบนี้นะคะ เราก็เลยต้องแบบว่าสร้างให้เขานะทุกคน ดินบ้านเราแข็งแล้วก็เป็นหิน ไม่มีพืชพันธุ์อันไหนที่แบบว่าขึ้นแล้วก็งามได้ โดยใช้ดินเปล่าที่บ้านเรานะคะ ก็เลยต้องปรุงดินแบบนี้ ให้เขาดินดีดินอร่อยผักก็งามเด้อจ้า นี่โอเค เอาเศษหญ้ามาปกสักหน่อยค่ะ ที่หญ้ามีน้อยใส่แกะไปหน่อย เรียบร้อยค่ะทุกคน รดน้ำได้เลย นี่น้ำจากบ่อเลี้ยงกบของเรา องุ่นงาม ได้ปุ๋ยด้วย เสร็จเรียบร้อยนะคะทุกคนกับการดูแลพืชผักสวนครัวกับวิถีธรรมชาติธรรมชาติแบบนี้ เลี้ยงแบบธรรมชาติ ปลูกแบบธรรมชาติ มีวัสดุอะไรที่เหลือใช้จากในครัวหรือว่าหาได้ รอบบ้านก็คือเอามาใช้กับผักได้เหมือนกันนะคะทุกคน ส่วนเราไม่ได้ใช้สารเคมีนะคะ เป็นเกษตรอินทรีย์นะคะทุกคน โอเค ขอบคุณที่รับชมนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ รอชมองุ่นของเรานะคะ จะได้กินลูกเมื่อไหร่ <laughs> โอเค ขอบคุณที่รับชมนะคะ